ผมได้ใช้โอกาสระหว่างที่ท่านนายกเดินทางมาเยือนสิงคโปร์ในการขอสัมภาษณ์พิเศษครั้งนี้ ซึ่งท่านก็ใจดีสละเวลาให้ผมและสำนักข่าวไทย หลังจากที่ให้สัมภาษณ์ทีวีพูเสร็จ
ปีที่
คำถามแรกนะครับที่ผมถามท่าน
39 นะครับ เป็นผู้หญิง
คือว่า
ใน
ท่านมีมุมมองเกี่ยวกับการทำงานของสื่อมวลชนอย่างไร
มุมมองของนายกในปี 39
ในช่วงที่ผมเป็นผู้การบกนะก็มีประสบการณ์ในการพบปะกับสื่อมามากพอสมควร แล้วก็ในช่วงเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยในวาระเนี้ยก็ใกล้ชิดมากกว่าเดิม คราวนี้สิ่งที่อยากจะทำความเข้าใจกันตรงนี้ก็คือเราไม่ใช่คู่ขัดแย้งกันอยู่แล้วนะเพราะเราเป็นคนไทยด้วยกันแล้วก็ ผมทำงานเพื่อประเทศไทยผมทำงานเพื่อมิตรประเทศในประเทศไทย เพราะฉะนั้นสื่อเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ใน2บทบาทนะบทบาทแรกคือในเรื่องของการ สร้างความร่วมมือ นะสร้างความร่วมมือระหว่างคนไทยด้วยกันให้มีความรักความสามัคคีไม่ขัดแย้งกัน อันในส่วนที่2เนี่ยผมเข้าใจเป็นการประกอบการธุรกิจนะในส่วนของทางเชิงสื่อ เพราะฉะนั้นสื่อเนี่ยวันนี้ก็ มีการพูดคุยกันว่าจะต้องมีการปฏิรูป ก็เหมือนกับการปฏิรูปหน่วยงานอื่นนั่นแหละเพราะฉะนั้นการปฏิรูปสื่อมันก็ควรสื่อควรจะต้องเป็นคนปฏิรูปตัวเองด้วยนะ คือ สื่อน่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเพราะฉะนั้นสื่อน่าจะดูแลกันเองได้
อีกคำถามหนึ่งที่หลายๆคนอยากรู้รวมถึงตัวผมด้วย วันหนึ่งมี 24 ชั่วโมง ท่านนายกใช้เวลามากน้อยแค่ไหนในการติดตามสื่อ โดยเฉพาะสื่อโซเชียลมีเดีย เพราะเป็นที่รู้กันอยู่ว่า ไม่ว่าผู้สื่อข่าวจะถามคำถามอะไร นายกรัฐมนตรีคนนี้ตอบได้หมด
ผมอ่านหนังสือเร็ว
ครับ
ผมไม่ได้นั่งอ่านหนังสือทั้งวันหรอกอยู่แล้วเช้ามาผมอ่านหมดภายใน ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ผมไม่นั่งอ่านซึมซับแบบอ่านนิยายเมื่อไหร่ล่ะผมอ่านพูดแล้วตรงไหนที่มันเป็นสำคัญท่านก็พาดหัวพาดตัวใหญ่ไว้อยู่แล้วเนี่ยผมก็เจาะเข้าไปตรงนั้นนะ อะไรคือเรื่องเศรษฐกิจอะไรเรื่องการเมืองอะไรเรื่องสังคม อะไรเรื่องสัพเพเหระให้ความสำคัญกับทุกสื่อนะไม่ใช่สื่อออนไลน์หรือสื่อหนังสือพิมพ์ผมให้กับสื่อให้กับความสำคัญกับสื่อหนังสือพิมพ์ทุกเล่ม สองออนไลน์ผมก็มีเจ้าที่ในการเฝ้าดูอยู่นะ ไม่ว่าจะ Facebook เว็บไซต์ต่างๆใช่ไหม มันเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วด้วยเพราะนั้นถ้าผมเปิดเจอเองเนี่ยก็อะไรก็ต้องมีปัญหาละ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของหน่วยงานเขาต้องติดตาม ไอ้อันนี้ไม่ใช่ไปล้วงลึกในรายละเอียดเพียงแต่ว่าเปิดดูก็รู้แล้วว่าอันไหนมันควรจะแพร่หรือไม่แพร่เข้าใจไหม เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสถาบันเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคง ไม่ใช่การ หลายๆคนมาเรียกร้องว่าเอ๊ะเหมือนกับที่ผมไปดำเนินการอยู่เป็นเรื่องของการเมืองไม่ใช่นะ เป็นเรื่องผิดกฎหมายอย่าใช้คำว่าผิดกฎหมายกับการเมือง มาเป็นคำเดียวกันไม่ใช่
นายกหงุดหงิดบ้างไหมครับ เวลาที่สื่อออนไลน์หรือว่าบางคนที่เขาเขียนในหน้าออนไลน์ว่า โซเชียลมีเดียเนี่ยโจมตีรัฐบาลในเรื่องที่มัน
เป็นคุณหงุดหงิดไหมป่ะเป็นคุณหงุดหงิดไหมเล่าถ้าเขาเล่นงาน
ไม่เป็นความจริงอะไรเงี้ย
สื่อคุณเนี่ยบริษัทคุณหรือบรรณาธิการคุณคุณจะหงุดหงิดไหมถ้าเขาเล่นงานบริษัทคุณ
ก็มีบ้างครับ
มีบ้างผมก็มีบ้างเหมือนกัน แต่ผมอาจจะมีมากหน่อยเพราะผมเป็นผู้รักษาความสงบไง นะก็ต้องเห็นใจผมถ้าผมปล่อยทุกอย่างมันเดินหน้าใครจะพูดอะไรใครทะเลาะกันปล่อยไปผมจะทำงานได้ไหมเล่า
บางทีเนี่ยคนเห็นท่านนายกที่อยู่ในหน้าจอทีวีเนี่ยว่านายกเนี่ย มีแบบอารมณ์แบบดุดุนิดนึงจริงแล้วนายกเป็นคนดุจริงไหมครับ
อยากลองไหมล่ะ
<laughs> ไม่อยาก
ก็ผมก็รู้นะผมควรจะวางตัวยังไงนะผมเป็นทหารมาทั้งชีวิตนะ หลายคนท่านรองนายกก็เป็นทหารมาด้วยกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำวันนี้ผมทำมันต้องสร้างวินัยคนในชาติให้ได้ซะก่อนคำว่าวินัยคนในชาติคือทุกคนต้องรู้บทบาทของตัวเองว่าตัวเองควรจะต้องทำตัวอย่างไรยิ่งในสถานการณ์วันนี้ผมมีความรู้สึกอันหนึ่งที่ผมไม่ค่อยสบายใจก็คือทุกคนยังไม่รู้ปัญหาประเทศ หลายคนยังมองปัญหาเดิมอยู่ นะความขัดแย้งกับคนเดิมๆกลุ่มเดิมๆแล้วก็เปิดโอกาสให้คนเหล่านั้นซึ่งหลายคนก็สร้างความเสียหายกับประเทศนี้มาเปิดพื้นที่ข่าวอยู่อย่างเงี้ย
ครับนายกรู้สึกยังไงครับที่เวลาที่เราเปิดดูในหน้าโซเชียลมีเดียแล้วมีคนติดแท็กว่าอย่างท่านนายกเป็นคนที่ตลกอะไรเงี้ยครับ
จริงๆผมเป็นคนอารมณ์ดี ผมเป็นคนสองบุคลิกไง สองบุคลิกไม่ใช่ดีกับร้ายนะ สองบุคลิกของผมคือผมเป็นคนอารมณ์เย็นอารมณ์ดี กับลูกน้องกันอะไรเนี่ยผมก็เวลาไม่ได้ทำงานผมก็มีความสุขผมก็หัวเราะแย่บ้างอะไรบ้างผมก็หัวเราะกัน แต่เวลาทำงานมันก็ต้องจริงจังนะ ไม่ใช่ ทำงานก็เล่น ไม่ทำงานก็เล่นมันก็คนมันก็ไม่เคารพนับถือดิ สิ่งสำคัญก็คือว่าไม่ว่าเราจะวางตัวอย่างไรก็ตามนะเราต้องนึกถึงคนอื่นเสมอ ว่าเราสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูด มันทำให้ทุกคนเขามีความสุขหรือไม่มีความสุขถูกไหม วันนี้ถึงแม้ว่าผมจะหงุดหงิดบ้างอะไรบ้างแต่ผมหงุดหงิดเพราะว่า ในสิ่งที่ผมยังทำไม่เสร็จ นั่นแหละผมหงุดหงิดเมื่อไหร่ที่มันเสร็จทุกอย่างประเทศไทยมันเดินหน้าได้แน่ปฏิรูปมันไปได้แน่โดยที่มีคนทำต่ออะไรต่อผมก็คงเป็นคนมีความสุขเหมือนเดิมของผมนะ